เป็นภาพที่สวยหลายพี่น้องครับ แต่เป็นกำลังขึ้นเทิงฟ้าพี่น้องครับ อยู่ยอด ผักกาดดอกพี่น้องครับ งามหลายครับพืชผักสวนครัวบ้านเฮาพี่น้องครับ แต่เป็นขึ้นเทิงฟ้างามงามเป็นภาพที่สวยงามครับพี่น้องครับ งามเรียให้พี่น้อง บางทีนำบรรยากาศอันนี้พี่น้องเบิ่งครับสวยๆพี่น้องครับโอ้ย มันนะครับนี่นะครับ โอ้ยพี่น้องครับมันนะ สวยเลี้ยงให้พี่น้องครับ งามเลี้ยงให้พี่น้อง แต่เป็นขึ้นเทิงฟ้า พืชผักสวนครัวครับผักกาดครับผักกาดดอกพี่น้องครับหนึ่งไส้ป่าพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับ ธรรมชาติสวยงามหลายพี่น้องครับ บางทีไทยมุมต่ำๆให้พี่น้องเบิ่งครับ การปลูกผักสวนครัว บ้านเฮาพี่น้องครับ อันนี้กระหล่ำดอกพี่น้องครับ งามหลายกันครับกระหล่ำดอกพี่น้องครับ ครับกระหล่ำดอก สวยหลายพี่น้องครับกลางธรรมชาติครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องก็นำไปปลูกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับ นะครับ ถ้ามีต้นหอมพี่น้องครับ เมืองตะเวนน้ำพี่น้องครับ ตะเวนขึ้นถึงฟ้าถึงภูเขาพี่น้องครับสวยหลายพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศที่งามหลายครับพี่น้องหาชมยากเลยนะครับพี่น้องครับ แบบนี้พี่น้อง เออตัว มันงามเลยให้พี่น้อง งามหลาย พี่น้องครับ ตะเวนขึ้นถึงฟ้าพี่น้อง ใส่ต้นหอมน้ำพี่น้องครับ ต้นหอมก็มีพี่น้องครับ โอ้ย ต้นไม้ก็มาบังพี่น้องครับไปเห็นตะเวนเลย โอ้ยพี่น้องครับ จะมันงามปากไง พี่น้องครับ งามงามพี่น้องครับ นะครับ งามเลย ไปมีอีกมากไป ท่านเบิดเลยพี่น้อง ท่านเบิดเลยพี่น้องคนน่ะ ให้เบิ่งเรื่องยอด ผักคะน้าน้ำพี่น้องครับ ยอดผักคะน้าน้ำ ผักคะน้าน้ำพี่น้อง เบิดตัวพี่น้องครับ สวยให้ ที่เป็นกระทั่งฟ้าพี่น้อง สวยหลายพี่น้องครับ ยอดผักคะน้าพี่น้องครับผักคะน้า เขียวองตรงใบสีขัดฝาดจังเลยหรอครับพี่น้องครับใบขาวๆขัดฝาด น้ำหมอกก็เต็มเลยพี่น้องครับน้ำหมอกครับ น้ำหมอกครับ โอ้พี่น้องครับ ที่เป็นกระทั่งฟ้าพี่น้องครับ ที่เป็นกระทั่งฟ้า น้ำหมอก งามหลายพี่น้องครับ บรรยากาศ แบบนี้หาเบิ่งยากพี่น้องครับ จะมันงามกันไงพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับสวยงามกันไง พี่น้องที่ชอบคลิปนี้กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ กดแชร์กดติดตาม ให้ผู้อื่นได้เห็นนำนะครับบรรยากาศงามๆปลูกพืชผักสวนครัว แบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับนะครับโอ้ย ได้ใจกันไงพี่น้องครับ ปลูกทุกอย่างพี่น้องครับ เฮ็ดให้เฮาได้มีอยู่มีกินนะครับนะพี่น้องนะ คลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอฝากพี่น้องทุกคนนะครับด้วยมีความสุขในวันปีใหม่สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับคลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ